สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromOfficial นะครับ คลิปนี้มาเจอกันในช่อง SaranromOfficial นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเหรียญ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็แต่ว่าหลายๆท่านก็อาจจะรู้มาบ้างแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมานาน แล้วก็ท่านที่อยู่ในวงการนักสะสมวงการซื้อขายเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ถือว่ามาแนะนำมือใหม่แล้วกันนะครับ ที่มาติดตามช่องผมใหม่ๆนะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งมาติดตามนะครับ สมาชิกเก่าก็ทบทวนความรู้กันนะครับ ถ้ามีเหรียญตามรายการต้องการจะขายนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ไลน์ แอด สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ดูเหรียญสิบ บาทนะครับ เหรียญสิบ บาท ที่มีโอกาสพบเจอแล้วก็ซื้อขายกันได้จริงตอนนี้นะครับ แพงที่สุด นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้เราไม่พูดถึงปีสามสามนะครับ ก็คือไปหลักล้านแล้วนะครับ ก็คือมีเงินก็หาซื้อลำบากแล้วนะครับ หลักหลักล้านนะครับ ปีสามสาม ก็มาพูดถึงปีสามหนึ่งนะครับ ราคารับซื้อนะครับ ที่ผมรับซื้อก็รับซื้อทุกสภาพนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เหมือนเหรียญเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับเหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่งนะครับ ก็ใครมีหรือว่าใครยังไม่มีก็ลองสังเกตดูได้นะครับ เหรียญที่พบเจอในระบบหมุนเวียน เหรียญที่เราใช้อยู่ก็มีโอกาสพบเจอนะครับ เหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่ง เหรียญละเริ่มซื้อเริ่มต้นนะครับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไม่ผ่านการผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญสภาพผ่านการใช้งาน ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละพันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่บิ่นไม่ชำรุดไม่เลวร้ายจริงๆนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละพันนะครับ สิบ บาทได้แน่นอน หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าสวยๆไม่ผ่านใช้ก็ราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือเหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่งนะครับ อธิบายพอคร่าวๆนะครับ ปีสามหนึ่ง แพงที่สุดนะครับ แพงเป็นอันดับสองดีกว่านะครับ รองจากปี ปีสามสามนะครับ เมื่อก่อนนะปีสี่หนึ่งจะราคาแพงปีสี่หนึ่ง ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือน่าจะปีสามหนึ่งแซงมาแล้วนะครับ ก็ลองลองดูนะครับ แต่ว่ายังมีอีกเหรียญอีกแบบหนึ่งนะครับ เหรียญสิบ บาทนะครับ ที่แพงกว่าปีสามหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับ ไม่ใช่ทุกเหรียญจะแพงกว่านะครับ เหรียญสิบ บาทที่แพงกว่าปีสามหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เป็นเหรียญ Error Coin นะครับปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ ทำไมถึงเรียกอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าลักษณะของขอบนอกแบบนี้ ล้นมาด้านในนะครับ อันนี้ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนนะครับเนี่ย มีบางเหรียญนะครับที่แบบว่าไส้ในเลื่อนออกไปด้านนอกนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ มีเยอะเลยนะครับ แพงกว่ายังไงนะครับ จากช่องอื่นหรือว่ามามาตรฐานอื่นๆผมผมผมขอไม่พูดถึงนะครับเอาเป็นว่าผมรับซื้อแพงกว่าแพงกว่าปีสามหนึ่งนะครับผมรับซื้อสูงสุดเหรียญละ สามพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญ Error Coin ในกลุ่มเหรียญปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับแต่ มีแต่นะครับก็คือสภาพสภาพต้องดีหรือว่า ลักษณะของการเคลื่อน มันจะต้องเยอะๆนะครับเหมือนกับเนี่ยขอบนอกที่ล้นเข้ามาเยอะๆนะครับหรือว่า ไส้ในแบบเนี้ยนะครับล้นออกไปแบบ สวยๆอ่ะอันนั้นซื้อแพงนะครับ สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน ซื้อได้นะครับเหรียญผ่านการใช้งานก็แพงกว่าปีสามหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการเคลื่อนสวยๆนะครับอันนี้ก็คือพอเข้าใจนะครับก็คือไม่ไม่ไม่อยากไม่อยากจะอธิบายยาวเกินไปนะครับ มีสรุปเลยแล้วกันนะครับถ้าดูที่พีบสนะครับ สภาพเดียวกันตีว่าเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับปีสามหนึ่งซื้อเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปีแบบเนี้ยปีอะไรก็ได้แต่ว่าเป็นปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนสวยๆนะครับซื้อแพงกว่าปีสามหนึ่งแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือมาแนะนำเพื่อเพิ่มการสังเกตการค้นหาให้กับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับก็หลายๆท่านอาจจะคิดว่าอ๋อปีสามหนึ่งปีสี่หนึ่งมีราคานะครับจนเราลืมมองสังเกตความผิดพลาดของเหรียญในปีอื่นๆนะครับลองสังเกตดูนะครับอาจจะเจอก็ได้ถ้าเจอก็ขายก็ได้เก็บสะสมก็ได้หรือว่าถ้าผมซื้อถูกเกินไปก็ไม่ต้องขายนะครับถือว่าผมมาแนะนำให้ความรู้กันนะครับว่าเหรียญแบบเนี้ยก็มีราคาด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับพยายามไม่เกินไม่ให้เกินห้านาทีนะครับกับช่อง SaranromOfficial นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ